อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องทางคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้ายกฟ้องทุกอย่างก็จบในทางคดีแต่อาจจะมีการไปขยับปรับในครม.หรือเปล่านะฮะแต่พอนี้ไม่จบฮะเพราะศาลพิพากษาออกมาอีกแนวทางหนึ่งทีนี้ก็บอกว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใหญ่กว่าเดิมครับอย่างที่มีการ พาดหัวไว้เนี่ยนะครับ after shock ฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณศักดิ์สยามครับมันจะอาจจะลามไปถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยเลย
ครับ ครับเพราะมันอาจจะมีผลที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ
ก็จะเห็นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติ7-1นะฮะเรื่องบุรีเจริญเนี่ยนะครับก็คุณศักดิ์สยามนะฮะบอกว่าผิดจริงก็มี
ครับ
เสียงข้างน้อยนะฮะหนึ่งท่านแล้วก็อีกหนึ่งท่านลาป่วยก็เลยกลายเป็นมติ7-1ที่ออกมา
ครับ
คำถามก็คือว่าพอออกมาแล้วมันมีผลยังไงพี่ครับ after shock มันหนักแค่ไหนฮะ
after shock มันหนักเพราะว่าเท่าที่ผมคุยกับ ทีมกฎหมายของฝ่ายผู้ร้องก็คือฝ่ายค้านเดิมนะครับก็คือพรรคก้าวไกลกับพรรคประชาชาติเนี่ยเขาก็มีทีมกฎหมายที่จะทำงานร่วมกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนะครับก็เขาก็บอกว่าตอนแรกนะครับบอกว่ามีคดีที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยประมาณ5คดีที่จะตามมานะครับจากคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยนะครับแต่ตอนหลังไปเช็คไปเช็คมาเนี่ยประมาณ7คดี
ครับ ตอนนู้นนะฮะ โอ้โห ฮะ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ครับแล้วก็แต่ละคดีเนี่ยก็จะมีโทษทั้งจำคุกทั้งโทษทางการเมืองที่สำคัญคือมันมีอันบางอันที่มันอาจจะโยงถึงการยุบพรรคได้
ครับ ครับซึ่งถ้ายุบพรรคใครที่เป็นกรรมการบริหารพรรคก็ต้องโดนด้วยใช่ไหมฮะ
โดนด้วยใช่ครับ
เมื่อกี้พี่ก็บอกแล้วก้าวไกลกับประชาชาติตั้งแต่นู่นเลยฮะท่านผู้ชมครับ54 คนไปยื่นคำร้องกับศาลนะครับ25 มกราคม 66 นะปีที่แล้วเลยเนี่ยนะครับก็บอกว่าขอให้วินิจฉัยเนี่ยนะครับว่าความเป็นรัฐมนตรีคมนาคมท่านศักดิ์สยามสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ครับ ใช่ครับ เฉพาะตัว
อันนี้เฉพาะตัวก่อนนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเราก็ย้อนข้อกล่าวหาให้ดูนะครับเพราะว่ายังคงไว้ซึ่งหุ้นนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คือมีการโอนขายเนี่ยไม่ได้โอนขายจริงอันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับทีแรก
ฮะ
แล้วก็สุดท้าย คำวินิจฉัยก็สิ้นสุดอย่างที่ทราบนะครับ7-1ครับ
ก็อย่างที่บอกฮะเหตุผลคือยังถือหุ้นในหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นเป็นการกระทำต้องห้ามนะครับทีนี้ในแง่ของการต่อสู้ในการพูดคุยกันในฝั่งของคุณสยามกับคุณสุภวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็บอกก็มันก็เป็นไปโดยสุจริตมีการซื้อหุ้นจริงๆมีการจ่ายเงินจริงๆในการที่จะหยิบขึ้นมาสู้คดีนะฮะ
ครับ ครับแต่ปรากฏว่าเราไปไล่เรียงประเด็นเนี่ยนะครับประเด็นไฮไลท์7ประเด็นนะครับ ศาลไม่ฟังเลย
ครับอ
นะครับที่ทางนี้เขาอ้างไปนะครับ
ย่างแรกเนี่ยผมอะไรนะบอกว่าเงินที่ใช้ซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ119 ล้าน5 แสนขายกองทุนแล้วก็เลยเอามาซื้อครับพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ ทางศาลบอกว่าฟังไม่ขึ้นเพราะต้นทางเงินที่แท้จริงมาโอนมาจากคุณศักดิ์สยามนะครับก็คือโอนผ่านบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์แล้วก็ห้างส่วนจำกัดบุรีเจริญนี่แหละครับ
ฮะ ฮะ ทางนี้เขาก็เลยสู้ต่ออ๋อที่เงินที่โอนมาครับพี่ก๊อฟท่านผู้ชมที่มาจากศิลาชัยใช้หนี้เพราะก่อนหน้าเนี่ยบริษัทขาดสภาพคล่องเขาก็ไปซื้ออะไหล่ซื้ออุปกรณ์ทำธุรกิจไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็มีทำธุรกิจระหว่างการอีกรับจ้างตักหินเพราะฉะนั้นคือคุณจะโอนเงินให้ผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะผมจ่ายไปก่อนแล้ว
ครับ ปรากฏศาลไม่ฟังบอกฟังไม่ขึ้นเพราะ
ฮะ
ไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลยอ้างเฉยๆปรากฏว่าการทำธุรกิจเนี่ยไม่เห็นมีการวางบิลอะไรเลย
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็มีการอ้างว่าบริษัทขาดสภาพคล่องคือศิลาชัยนะฮะ
ใช่ ฮะ
ขาดสภาพคล่องแต่เห็นมีเอาเงินไปซื้อเครื่องบินส่วนตัว12ล้าน
อ๋อเพราะในมุมศาลท่านขาดสภาพคล่องไม่น่าจะมีการซื้อทรัพย์เพิ่มแบบนี้ได้
ใช่ครับก็คือว่ายังไปกู้เงินของคุณสุภวัฒน์มาเลย
ฮะ
นะฮะปรากฏว่าอ้าวในอีกด้านหนึ่งเอาเงินไปซื้อเครื่องบินซะงั้น
ทั้งที่ต้องกู้มาต้องมีการหยิบยืมไปก่อนเนี่ยนะครับอ้าวถ้าอย่างนั้นก็บอกจริงๆมันเป็นการทำธุรกิจแหละฮะหาคนอื่นมารับรายได้มาจัดการภาษีแทนผมแถมให้คือหลายๆคนก็ทำกัน
ใช่ครับ ครับ เขาก็บอกว่าศาลมองว่าเป็นคำกล่าวอ้างที่ไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ
ครับแล้วก็บอกว่าคุณสุภวัฒน์เนี่ย
นะครับ
ไม่ใช่คนที่มีความสามารถพอในการจ่ายค่าหุ้นให้กับคุณศักดิ์สยามแต่จริงๆเขาก็มีข้ออ้างอยู่นะบอกว่าเอ้ยเขาขายที่ดินมาได้เป็น100 ล้านนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าศาลไปรวบรวมนะฮะค่าใช้จ่ายต่างๆที่อ้างเนี่ยนะครับก็คือทั้งให้บริษัทศิลาชัยยืมเอาไปซื้อเครื่องบินอะไรเนี่ยนะฮะแล้วซึ่งจริงๆยืมเยอะนะครับแล้วก็ไปซื้อหุ้นรวมแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ อ๋อ ฮะ
300-400 ล้านคือมันเกินกว่าที่มี
อ๋อคือ มากกว่าที่ขายที่ได้
มันเกินกว่าที่มีไปมาก
แล้วก็บอกว่าไม่พบหลักฐานการเสียภาษีด้วยเพราะรายได้ไม่ถึงเกณฑ์คือพูดง่ายๆถ้าจะมีตังค์เยอะๆมันก็ต้องเสียภาษีเยอะๆมาก่อนหน้านะฮะแล้วก็บอกว่าสถานะเองยังเป็นลูกจ้างบริษัทศิลาชัยอยู่เลยแต่เจ้าตัวบอกอ๋อที่เป็นลูกจ้างเพราะอยากได้แค่ประกันสังคม
นะฮะ ครับ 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 แล้วก็ไม่ได้สนใจเงินเดือนที่แท้จริง
ฮะ
ศาลก็ฟังแล้วก็ไม่เชื่อนะครับในมุมนี้นะครับ
ก็ แต่คือที่อ้างแบบนี้เพราะบางบริษัทเนี่ยก็คือบางคนเป็นเจ้าของก็เป็นลูกจ้างตัวเองก็มีนะฮะ
มีนะมีนะ
ก็จะได้รับประกันสังคมไปก็อะไรไปแต่อันนี้คือศาลท่านก็ไม่ได้เชื่อในกรณีนี้
ครับ
แล้วก็บอกเอ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งบริษัทฮะก่อนที่คุณสยามจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีเกือบเดือนอ่ะ23 วัน
ครับ
ฮะ
ก็คือว่าไปเปลี่ยนแปลงที่ตั้งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันมีการขายหุ้นไปแล้วก็เลยมีการเปลี่ยนที่ซะหน่อยแต่ปรากฏว่าไปดูบิลย้อนหลังการวางบิลเวลามีการสั่งซื้อของอะไรพวกนี้
ครับ ฮะ ครับ
วางบิลที่อยู่ใหม่มาเป็นปีแล้ว
เอ้า
เขาบอกจริงๆมันย้ายไปตั้งนานแล้วนี่
อ๋อคือถ้าเกิดเปลี่ยนคือคุณจดแจ้งย้ายที่อยู่20 กว่าวัน
ครับ ครับ
แต่บิลน่ะมันไปก่อนเป็นปีแล้วมันไปได้ไงถ้างั้น
ใช่ก็แสดงว่าไม่มีการย้ายคือก็เลยศาลก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีการโอนเปลี่ยนมืออะไรกันหรอกอันนี้ที่ศาลมองนะครับ
อ๋อ ฮะ ครับนี่นะฮะแล้วก็มีการออกบิลอะไรก็บอกผิดปกติวิสัยครับอีกด้านหนึ่งก็คือบอกว่า
ครับ ครับ
ขายหุ้นไปแล้วเนี่ยคุณศักดิ์สยามขายหุ้นไปแล้วแต่มีการไปเบิกบิลน้ำมันรถ
ครับ
ได้อีกจากบริษัทที่ขายไปแล้ว
ครับ ใช่ครับเป็นรถส่วนตัวของคุณศักดิ์สยาม2 คัน
ฮะ
ซึ่งเคยแจ้งบัญชีทรัพย์สินเอาไว้
อันนี้ถูกต้องนะแจ้งบัญชีถูกต้อง
ในปปช. ใช่ใช่
ฮะ
แล้วก็
อ๋อแต่ไปเบิกค่าน้ำมันรถกับบริษัท
ครับ
ที่บอกขายไปแล้ว
ใช่แล้วก็มีในใบเสร็จเขียนติดตามนายคือก็ไม่
อ๋อ
ใช่กิจการของบริษัทอีกอ่ะ
ฮะ
แล้วไปเบิกได้ยังไง
นะฮะแล้วเรื่องที่7ก็กลายเป็นว่าอันนี้เป็นประเด็นใหญ่ด้วยเพราะคุณสุภวัฒน์เองเนี่ยนะฮะที่บอกว่าซื้อหุ้นไปปรากฏบริจาคเงินให้กับภูมิใจไทยทั้งในนามส่วนตัวและนามบริษัทด้วย
นี่นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วบริษัท ห้างส่วนจำกัดบุรีเจริญเนี่ยเคยบริจาคมาครั้งนะตอนปี62ก่อนเลือกตั้งนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็มาบริจาคปี65อีกนะฮะอีก 4.8 ล้าน
ครับ ฮะ อืม
ซึ่ง4.8 ล้านเนี่ย มันหลังจากโอนขายหุ้นไปแล้ว แล้วคุณสุวัฒน์ก็มีบริจาคในนามส่วนตัวด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่นะฮะก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะเดิมเนี่ยไม่เห็นเคยบริจาคเลยคือเขาตั้งพรรคมาตั้งนานแล้วคุณบอกรู้จักกันมาอะไรมาก็ไม่เคยบริจาคมาบริจาค
อ๋อ ฮะ ทำไมเพิ่งมาบริจาคช่วงนี้
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวไปถามคุณศักดิ์สยามบ้างนะฮะถามว่าเอ๊ะมันมีผลกับอนาคตทางการเมืองไหม คุณศักดิ์สยามบอกว่าเดี๋ยวรอขอคัดคำวินิจฉัยศาลก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะครับถามว่าเรื่องนี้กังวลไหมไม่มีไม่กังวลนะฮะแล้วคุณอนุทินกำชับอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ
ครับ คือคุณศักดิ์สยามแกก็เป็นแนวนี้อยู่แล้วคือแกไม่ค่อยพูดนะครับ
ครับ
วันนั้นแกไปศาลขาเข้าแกก็นิ่งๆนะแล้วก็ขาออกเนี่ยก็ตอบเท่านี้แหละฮะ
ครับ ก็คุณศักดิ์สยามเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วบอกว่า
สไตล์ของเขาครับ
17 มกราคมเนี่ยก็ออกจากสสบัญชีรายชื่อนะฮะ
ครับ
ก็คุณอนุทินบอกว่ามันเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
ถึงแม้ไม่มีผลกับตำแหน่งเลขากับสสก็ตามแต่คุณศักดิ์สยามนี่ไงรับผิดชอบลาออกเลยฮะนะฮะ
ครับ ครับ